หูนะ
จะใช้คู่หูแล้วก็หญิงเกษตรจ้ะ
อ๋อแล้วก็ตอนนั้นเราใช้คู่หูนะอย่างไรครับในตอนที่ต้นมัน3 ปีนะ
3 ปีก็เอามาพ่นใน ใช้ขวดคู่ไอ้ชุดหนึ่งมาผสมน้ำ1,000
ครับ
ลิตรแล้วก็พ่นทุก10 วันจ้ะ
ทุก10 วัน
จ้ะ
แล้วเห็นอะไรการเปลี่ยนแปลงบ้างครับตอนนั้นนะที่เรามาพ่นนะ
ใบมันก็สวยขึ้นนะมันเขียวดี
ครับ
จ้ะเขียวดีการเจริญเติบโตแตกใบมันก็ใบกลางใบใหญ่ใบหนาดี จ้ะใบมันเขียวนานแล้วต้นมันก็แข็งแรงไม่มีลูกเลย
อ๋อ
จ้ะ
คำว่าเขียวนานเนี่ยหมายความว่าเราเคยใช้อย่างอื่นแล้วมันเขียวแล้วมันซีดอย่างนี้เหรอครับ
จ้ามันเขียวแป๊บเดียวจ้ะมันสีมันไม่เขียวมันเงาเหมือนใช้ไอ้คู่หูน่ะ
อันนี้คือความแตกต่าง
จ้าความแตกต่างจ้า
เขียวนาน นะครับใบมันใบกลาง
จ้า
แล้วก็พอใช้คู่หูไปเนี่ย มันเขียวเข้มด้วย
จ้า
นานด้วย
จ้า
กลางด้วย
จ้า
มันด้วยโอ้โหเอาล่ะครับพอตอนใบดีแล้ว